สุรินทร์ยกเลิกงานทวงคืนปราสาทตาควายทำบุญบริจาคเงินถวายวัดบ้านโคกลาวอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แทน อ้อ ไพรัช อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังระบุเหนื่อยแล้วไม่อยากต่อสู้กับหน่วยงานราชการแต่จะเคลื่อนไหวต่อในโซเชียลส่วนตัว ส่วนประชาชนที่ตั้งใจมาสามารถร่วมทำบุญด้วยกันพร้อมชมวงดนตรีและมีกิจกรรมในช่วงกลางวัน แปด พฤศจิกายนนี้ วันนี้ เจ็ด พฤศจิกายน หกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคมณีชาวสุรินทร์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเจ้าของเพจ เฟซบุ๊ก อ้อ ไพรัชคนกรุงเทพเหลาได้ลงพื้นที่ไปยังวัดบึงบูรพาบริษัทโคกลาวตะหนองใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นวัดภายในหมู่บ้านโคกลาวเพื่อดูสถานที่เตรียมจัดงานทำบุญร่วมบริจาคเงินถวายวัดเพื่อไว้ใช้ทำนุบำรุงศาสนาและบูรณปฏิสังขรณ์วัดหลังจากได้เปลี่ยนแผนยกเลิกการจัดงานทวงคืนปราสาทตาควายที่กำหนดจัดงานที่โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ในวันที่ แปด พฤศจิกายน หกสิบแปด นี้และได้มาจัดที่วัดดังกล่าว ว่าแทนในวันเดียวกัน นายไพรัชคมณีชาวสุรินทร์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเจ้าของเพจ เฟซบุ๊ก อ้อ ไพรัชคนกรุงเทพเหลาได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่เปลี่ยนสถานที่จัดงานว่าตนได้เปลี่ยนสถานที่จัดงานมาอยู่ที่วัดโคกลาวจะเป็นงานวัดงานทำบุญหารายได้บูรณปฏิสังขรณ์ภายในวัดโดยเฉพาะโบสถ์กลางน้ำที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จซึ่งเป็นวัดที่ตนเคยมาบวชอยู่ไม่นานมานี้เพราะตนเสียดายเงินเพราะมัดจำวงดนตรีไปแล้วจึงมาจัดงานตรงนี้เพื่อหาเงินเข้าวัด ส่วนเหตุผลที่เปลี่ยนสถานที่จัดงานคือขี้เกียจทะเลาะกับหน่วยงานราชการและผู้มีอำนาจตนไม่อยากทะเลาะกับใครอีกแล้วตนเหนื่อยจึงจัดหาเงินเข้าวัดดีกว่าส่วนพี่น้องประชาชนที่ตั้งใจจะมาร่วมงานในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ก็สามารถมาร่วมชมดนตรีและทำบุญร่วมกันที่วัดแห่งนี้จะมีการเล่นถึงประวัติศาสตร์นิดหน่อยทั้งปราสาทตาควายปราสาทตะเมินทมมีกิจกรรมไม่มากให้ร่วมสนุกกัน ส่วนพ่อค้าแม่ขายที่อยากจะมาค้าขายสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจก็มาได้เลยเป็นกิจกรรมกลางวันจัดตั้งแต่เช้าจนถึงหกโมงเย็นส่วนเรื่องการเรียกร้องทวงคืนปราสาทตาควายตนก็จะเรียกร้องทางสื่อโซเชียลและอื่นของตนต่อไป อ้อ ไพรัชกล่าวอีกว่าในเมื่อเขาไม่อยากให้เราจัดงานทวงคืนปราสาทตาควายและแผ่นดินไทยแต่เราเสียเงินจองวงดนตรีไปแล้วจึงมาจัดทำบุญหาเงินเข้าวัดดีกว่าเพื่อจะได้นำเงินบริจาคมาสร้างโบสถ์สร้างศาลาวัดต่อไปเราเสียปราสาทตาควายอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนในพื้นที่รวมทั้งคนในพื้นที่ชาวบ้านมีความผูกพันจึงอยากออกมาแสดงพลังแต่การแสดงพลังเราก็รู้ว่าหน้าที่ทหารอยู่ตรงไหนก็จะไม่ไปใกล้เพราะตรงที่เราจะจัดที่โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาห่างจากชายแดนปราสาทตาควายถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรแต่ทำไมเราถึงเลือกโรงเรียนทั้งๆที่รู้ว่าถ้า หาเกิดข้างบนสั่งมาว่าไม่ให้จัดเพราะเป็นสถานที่ราชการเราก็จัดไม่ได้แต่เราก็คิดว่าเราบริสุทธิ์ใจเราก็บอกไปแล้วว่ากิจกรรมเป็นเพียงกิจกรรมไม่ใช่การประท้วงเป็นกิจกรรมแสดงสัญลักษณ์ทวงคืนปราสาทตาควายในงานแทบจะไม่มีการปราศัย กิจกรรมที่ตนอธิบายให้หน่วยงานราชการฟังนั้นมีวงดนตรีสี่วงก่อนขึ้นวงดนตรีมีการรำถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงมีการขึ้นเล่าประวัติโรงเรียนทำไมถึงมาจัดโรงเรียนนี้เพราะเป็นศูนย์อพยพเก่าเล่าเรื่องปราสาทตาควายสร้างขึ้นสมัยไหนประมาณนี้สุดท้ายแล้วเราพยายามจะอธิบายมาสี่ห้าวันติดเขาเรียกตรงไหนก็วิ่งไปเพื่ออธิบายให้เขาเข้าใจและครั้งสุดท้ายผมก็ไปคุยกับกรอมนทางทหารก็ไม่ได้ขัดข้องเขาเชียร์ให้เราทำที่มันจะต้องมีบ้างที่ออกมาแสดงจุดยืนเขาก็หวังว่าคนจะออกมาเยอะๆพอวันต่อมาทางผู้อำนวยการผอ.
โรงเรียนก็โทรหาบอกว่าทางเมืองสุรินทร์เรียกเข้าพบหวังว่าเขาจะเข้าใจให้เราจัดสุดท้ายแล้วผอ.บอกว่าจัดไม่ได้แต่เราไม่ได้โกรธผอ.เราเข้าใจเมื่อจัดไม่ได้จะลองหาที่ใหม่ดูแต่เรารู้สึกเหนื่อยจึงตัดสินใจเปลี่ยนมาจัดในวัดทำบุญดีกว่าเราก็ไม่อยากพูดถึงพวกเขาอีกแล้วตนมองว่าทำไมไม่เห็นดีเห็นงามตนพยายามอธิบายทุกอย่างสุดท้ายทำไมคำตอบเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ถามผมบ้างเป้าหมายเราแสดงออกอย่างสันติตนจะจัดเลยก็ได้ถ้าเราคิดไม่ดีตนจัดประท้วงเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตไป ที่บ้านหนองจานก็ไม่เห็นมีใครขออนุญาตแต่ผมขออนุญาตเพราะว่าตนบริสุทธิ์ใจตนรู้ว่าตนกำลังจะทำอะไรไม่ได้เป็นการประท้วงแต่เป็นแค่เพียงการจัดกิจกรรมแสดงพลังคนสุรินทร์ถ้าไม่ยอมคืนปราสาทตาควายเราก็ไม่ให้เปิดด่านเราก็ไม่สนับสนุน